สวัสดีครับ ตูนจาก HPC Garage ครับ และแล้ว RX 300 ที่ทุกท่านได้ดูไปในคลิปก่อนหน้านี้ตอนเรารับรถและนำไป service ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่ผมชอบมากที่สุดในเต็นท์อีกหนึ่งคันนะครับ เจ้านี้เลย Lexus RX 300 ครับ และทำไมผมถึงชอบเจ้า Lexus RX 300 คันนี้แบบสุดๆเลย ไปดูกันเลย นี่เลยครับผมเหตุผลที่ผมชอบเจ้ารถคันนี้มากบอกเลยว่าเป็น Lexus RX 300 ที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมขายรถมานี่ครับดูชุดแต่งครับ เป็นชุดแต่งแท้จากญี่ปุ่นครับ บอกเลยว่าไม่กองแกงแน่นอนเคาะไปนี่แน่นปึ๊กเลย และดูล้อแม็กของเจ้าคันนี้ครับ บอกเลยว่าโหดสุดๆเลยสไตล์ VIP เป็นแม็กโครเมียมขนาด 20 นิ้วนะครับ และนี่เลยครับ บ่งบอกเลยครับว่าเจ้าของรถชอบการแต่งรถแค่ไหนดูจากการเลือกยางที่ใส่แล้วไม่ธรรมดาครับ เป็นมิชลิน Pilot Sport 4ครับ เป็นยางใหม่ปีเก่านะครับ บอกเลยว่าดอกนี่แน่น ๆ เลยใช้ได้ยาวๆครับ นี่ดูชุดแต่งซะก่อนบอกเลยว่าสุดประเทศแน่นอนไม่มีสวยมากกว่านี้แล้ว แต่งทุกจุดจริงๆ เพื่อนๆคันนี้ และดูไฟของเจ้าคันนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับ เปลี่ยนมาบอกว่าสุดมากๆครับ เป็น LED projector บอกเลยว่ามูลค่าหลายหมื่นบาทแน่นอน และลิ้นหน้าของเจ้าคันนี้นะครับ รวมไปถึงสเกิร์ตข้างครับ ยังเป็นลาย Kevlar คาร์บอนแท้ๆอีกด้วยนะครับ กระจกมองข้างของเจ้าคันนี้ครับ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วย และเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้าและผู้ขับขี่นะครับ เบาะหุ้มด้วยหนังสีเบจครับ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดเลย แล้วนี่เลยที่ผมชอบที่สุดเลย มีที่เท้าแขนด้วย เดินทางไกลๆไม่มีเมื่อยแน่นอนเพื่อนๆนี่ปรับเบาะอีกนิดนึง โอ้โห อะไรมันจะ เข้ารูปได้ขนาดนี้ มาดูกันถึงที่คอนโซลกลางนะครับผม รถอายุขนาดนี้บอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีสุดๆเลย ไม่เคยตากแดดแน่นอนคอนโซลกลางเป็นสีน้ำตาลนะครับ และไฮไลท์ที่ผมชอบมากที่สุดของรถคันนี้นะครับ คือจอบอกเลยว่าผมเพิ่งเคยเห็นของจริง เคยเห็นแต่รีวิวใน YouTube ในอินเทอร์เน็ต มูลค่าของมันน่าจะประมาณ 3-4 หมื่นบาท มันพิเศษยังไงเหรอเพื่อนเพื่อนๆดูจอสิครับ อย่างกับเทสลาสามารถควบคุมแอร์ได้เลยครับ นี่ควบคุมได้จริงนะ นี่เลยเร่งพัดลม แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเบาพัดลม และพีคไปมากกว่านั้น มันคือจอแบบ Android ครับ รองรับแอปและการเชื่อมต่อทุกรูปแบบเลย นี่เลยให้ดูกล้องถอย บอกเลยว่า มีความชัดสุดๆ พวงมาลัยหมุนตามด้วยนะเพื่อนๆ กับเส้นกะระยะ มาถึงกันที่คอนโซลกลางนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้ครับ พร้อมมีบวกลบ shift up shift down ได้ครับ เป็นลายไม้สีน้ำตาล และไล่ลงมาครับคอนโซลกลางคอนโซลหลักนี่เลยที่วางแก้ว เป็นไงครับ smooth มากๆเลยหรูหราสไตล์ Lexus นี่ดูช่องเก็บของไฮไลท์ดูนะครับ ตอนเปิด ปึ๊บปิด มาดูที่พวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ พร้อมระบบ cruise control หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบอนาล็อกนะครับ และนี่ครับเจ้าของเก่าติดมาด้วยนะครับ เป็นเกจวัดแบบดิจิตอลนะครับ บอกเลยว่าอ่านค่าแม่นยำสุดๆ ไม่มีผิดเพี้ยน และนี่เลยเพื่อนๆ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุด อีกหนึ่งอย่างในรถคันนี้ นั่นก็คือเจ้าซันรูฟแบบไฟฟ้าครับผม รถรุ่นใหม่ๆบางรุ่นยังไม่มีเลยนะเพื่อนๆ กระจกมองหลังนะครับคันนี้เป็นแบบตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะครับและกล้องติดรถยนต์เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อเพิ่มกันเลยเพราะว่าคันนี้ติดมาให้แล้วอย่างดีเป็นของ70 Mile นะครับมาถึงกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับบอกเลยว่า มีความนั่งสบายสุดๆนี่เลยดูพื้นที่สเปซที่เหลือเยอะมากๆขนาดผมอ้วนนะเนี่ย เบาะนะครับเป็นเบาะสีเบจหุ้มในหนังบอกเลยว่านั่งสบายสุดๆเลยเหมือนนั่งโซฟาที่บ้านและนี่เลยที่พักแขนกลางยังมีที่วางแก้วให้ใช้งานอีกด้วยครับ นี่เก็บของได้เยอะมากๆเลย และผู้โดยสารด้านหลังนะครับไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไปเพราะว่าคันนี้มีแอร์หลังแยกมาให้ถึง2ตัวเลยครับปรับแยกกันได้เลย ไปดูที่ด้านหลังของรถคันนี้กันเลยครับคันนี้นะครับ diffuser หลังยังเป็นคาร์บอนมาอีกด้วยครับและฝาท้ายของเจ้าคันนี้นะครับยังสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าจากรีโมทได้เลยแบบนี้ ม่านบังสายตาด้านหลังของรถคันนี้ก็ยังใช้งานได้อย่างสมบูรณ์อีกด้วยครับและราคาของเจ้า Lexus RX 300 สวยๆแต่งเต็มทุกจุดแบบนี้นะครับทางเราเสนอราคาอยู่เพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากตัดสดนะครับทางผมมีราคาพิเศษแบบสุดๆให้ด้วยครับหลังไมค์ทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผมแอบบอกให้เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากดูรถเจ้า Lexus RX 300 คันนี้แบบตัวเป็นๆนะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่ HPC Garage ของเราครับและเหมือนเดิมครับทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC ครับวันนี้ตูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ